พร้อมแล้ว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 
อ่ะป่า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 เดิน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 
โอ
โอ้
กลัวไม่ได้ไป
้ เดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม
ไปแล้วครับพร้อมออกนอกสถานที่อีกแล้ววันนี้
ไหนไหนไหนขอมือก่อนขอมือก่อนใครอยากไปกับแม่ใครอยากไปกับแม่
ฮึด
น้องอ่ะ
ฮึด
น้องอยากไปกับแม่
ถ้าได้ออกนอกสถานที่เนี่ยดูหางดิ๊ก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 เลย
มามาแม่อุ้มมา
เจ็บขาอยู่โอ้ย
โอ้ยเจ็บขาเจ็บขา
เจ็บขาอยู่ก็อดเอาทนเอา ขอให้ได้ไปกับพ่อกับแม่ไปข้างนอกกันเถอะ
ไปพี่โดด นะพี่
ไปทะเลาะกับเสาไฟเหรอ ฮะ
ทะเลาะกับพี่ยักษ์
ไปไปไป เมื่อวานนี้ไปเที่ยวห้าง วันนี้ออกกลางแจ้งแน่ ที่ประจำเขากลัวไม่ได้ไปอ่ะ มาลงมาเลยพอแล้ว เหมือน
แม่เดี๋ยวป่ะ